อันนี้นะคะ เป็นบ้าน ไทยภาคเหนือนะคะ การดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย เช่น ฝ่ายชายนะคะ จะนุ่งผ้าต้อยนะคะ แบบโจงกระเบน อินเสิร์ตรูป หรือกางเกงขาก๊วย ใส่เสื้อคอกลมย้อมสีถามเรียกว่าเสื้อหม้อห้อมนะคะ แบบที่เขาใส่กันวันศุกร์เนาะ และกางเกง กางเกงเป้ายาวทรงหลวม ที่เรียกกันว่า
อืม
เสี่ยวสะดอ นะคะ ฝ่ายหญิงจะนุ่งผ้าสิ้นลาย เสื้อคอ เสื้อคอกลมแขนยาว ลักษณะบ้าน ลักษณะเรือนพื้นบ้านภาคเหนือจะเป็นบ้านยกสูง ฝาผนังเรือนจะออก จากตัวเรือนเพื่อปกป้องการพัดของลมนะคะ โดยเฉพาะในฤดูหนาวเป็นเรือนทึบมีหน้าต่างน้อย อาหารชาว อาหารของชาวภาคเหนือเนี่ย ที่นิยมรับประทานคือข้าวนึ่งข้าวเหนียว และลาบชาวอีสานเป็นหลักนะคะ อาหารหรือกับข้าว ใส่ถ้วยขนาดเล็กวางไว้บนภาชนะที่เรียกว่าขันโตก เป็นภาชนะที่ ขนาดพอดีกับการ รับประทานนะคะ พื้นพื้นเต็น ซึ่งเป็นส่วนของห้องโถงของบ้าน
ค่ะ
เนาะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดู บ้านกันนะคะ นี่บ้านมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไอ้
โทษค่ะขอโทษ มามามา
ปึ้งอ่ะ บ้านภาคเหนือเลย Let's go bro อ่ะคือเพื่อนไม่ถอดรองเท้าแล้วหนึ่งค่ะ
นี่นะคะ
เราจะไปที่ห้องครัวเลยค่ะ
นี่ก็เป็นตู้แบบเก็บแบบ
ว่าเก็บของ
นี่ค่ะมีเป็นผักนะสดๆใหม่ๆเลย
คนไหนชอบนิยมอะไรทำอะไรทำอะไรนิยมชอบทำอะไรอาหารชอบทำอาหาร
อาหาร เช่นแบบพวกลาบเหมือนภาค
อ่า เกือบลืมแล้วเนาะไปกันต่อ
ชามชนะ
โอเค
ไหนนี่นะคะ
โอเคตรงนี้ตรงนี้เลยไหนนั่งกินให้ดูหน่อยสิ
นี่นะคะสมมติทำทำเขาอาจจะใช้คนก่อนอาจจะใช้มือในการกินข้าวเนาะเอ้ยจุ่มน้ำ
อ่า
นี่จุ่มข้าวนะคะ
อ่าฮะ
แล้วจิ้มเนาะแล้วจิ้มอันนี้ไม่ขอมานะคะเพราะกินเป็นแล้ว
อ่าฮะ เอาไปกันต่อที่อนา ชอบทอผ้าหรือเปล่าอะไรนะอ่าทอผ้า ใช่เหรอจักรยานยนต์ ใช่ทอเหรอไม่ใช่กูว่าพิมพ์หรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยอินเสิร์ตรูปใหม่ อ่ะ
ขึ้นไปเนี่ยคือบ้าน
บ้านไทยภาคอีสานนะคะ
ไทยภาคอีสาน บ้านไทยภาคอีสานเนี่ยคือการดำเนินเอ้ยดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย ดังเช่น
เช่น
ฝ่ายชายชาวอีสานมักนิยมนุ่งโสร่งหรือกางเกงขาก๊วย ใส่เสื้อคอกลมใช้ผ้าขาวม้าคาดเอว ฝ่ายหญิงนิยมนุ่งซิ่น ใส่เสื้อคอกลมแขนยาวถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำภาค โดยเฉพาะในอดีต ผู้หญิงชาวบ้านไทยทุกคนต้องทอผ้าเป็น และที่ผลิตเองใช้ เองโดยเฉพาะซิ่น ลักษณะบ้านเรือนนิยมปลูกแบบ ใต้ถุนสูงเพื่อใช้ใต้ถุนทำคอก
แบบนี้นะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะใต้ถุนสูง
แบบนี้อ่ะแบบนี้
แบบนี้เลยนะคะ
อ่ะ
นี่คือบ้านไทยภาคอีสาน
ปศุสัตว์ และใช้เป็นที่ประกอบหัตถกรรมในครัวเรือน การประกอบอาหารของชาวอีสานนั้น จะให้ความสำคัญเรื่องรสชาติอาหารนิยมกินอาหารสด เช่น ส้มตำ เป็นต้น
เป็นต้น
เราไปดูบ้านหลังถัดไปกันดีกว่า
บ้านเรือนไทยนะคะบ้านไทยก่อนเลยนี่เราไปดูห้องกันห้องเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราให้เราห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะไปเลยเลยไปเลยห้อง
อันนี้เขานอนกันแบบนี้ ความจริงแล้วหมอนเนี้ยมันคือหมอน สุขภาพนะทุกคน ไม่อะไรหรอกอันนี้มันเป็นแบบของเก่าๆอะไรอย่างงี้ทุกคน ว้าวอันนี้คือวิวจากบ้านนะคะบ้านประมาณร้อยล้านทุกคนจริงๆอะถ้าบ้านแบบนี้สมัยก่อนคือรวยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
น่ากลัวสุดๆทุกคนเราอาจจะไม่ชินกับบ้านเรือนไทย
มีรูปเก่าอะไรนะคะแต่ว่ารายละเอียดในบ้านเนี่ยคือเลิศเลยนะทุกคน นี่พัดลมเก่าๆนะคะ
เออถ่ายแล้วค่ะ
นี่อันนี้ก็จะกระจกอีกแล้วก็จะแบบมีของเก่าๆน้ำอบเอยอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะทุกคนแล้วก็จะแล้วก็คือโตมากว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะก็ต้องขอโทษด้วยถ้าคุณไปดูคลิปนี้แล้วเห็นซอมบี้
เป็นบ้านเรือนไทยที่สวยมาก
ใช่แล้วก็แบบมันเขาจะมาแต่ว่ารายละเอียดคือ detail คือเลิศเลยใช่
ทุกคนมันจะมีแบบห้องอื่นๆนะเดี๋ยวพาไปดูอุ๊ยอันนี้ ว้าวถ้าแบบได้อยู่บ้านแบบนี้จริงๆน่าจะอากาศดีน่าดูนะทุกคน
อันนี้เป็นครัวครับอันนี้ก็เป็นตู้เก็บข้าวบางบ้านบางยุคนี้ก็อาจจะมีอยู่ใช่ไหมเราอันนี้ใช้ว่าของข้าวนี่อันนั้นอุ้ยเอ๋อะไรอ่ะพี่พึ่งอุ้ยพี่พึ่งอุ้ย
ใช่ ทำไม อุ้ยไม่ได้
เอาไม่ได้อุ้ยเราเอาไปผมใส่
คุณมันยุ่งไม่เข้าใกล้มาไม่จับผมอันนี้ก็อยู่ข้างนอกทุกคนมันมีบ้านอีกหลายบ้านมากแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเหมือนบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูให้
แต่ว่าอันนี้
เขาพูดไปแล้ว
อ่ะเราก็จะบอกเลยคนแบบว่าจริงๆบ้านแบบนี้บ้านไทยที่เป็นบ้านไม้อ่ะพอมันถึงอากาศหน้าหนาวช่วงนี้คือมันจะเย็นมากเพราะว่าไม้เก็บความเย็นแล้วก็บ้านจะเย็นมาก
แล้วพอหน้าร้อนมันก็จะระบายลม
ไม่ร้อนหรอกเพราะว่าดูเหมือนว่าไม่มีเหงื่อเลยไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเท่าไหร่
โอ้ว้าวเย็นมากค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูตรงอื่นหรือว่ารอบๆกัน
ไป let's go
บ้านไทยภาคกลางนะครับมีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายดังเช่น ฝ่ายชายนุ่งผ้ากางเกงขาก๊วยเสื้อคอกลมมีผ้าขาวม้าพาดไว้ที่บ่าหรือคาดเอวนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงจะนุ่งผ้าซิ่นสีหรือผ้าลายสวมคอกลมแขนยาวหรือเสื้อเชิ้ตถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำภาคนะครับ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงต้องทอผ้าเป็นนะครับผม ลักษณะของบ้านเรือนเนี่ยมักสร้างแบบเรียบง่ายใช้วัสดุท้องถิ่น ขนาดของ เอ่อบ้านเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฐานะนะครับ
ให้บางจุ๊บแบบ
ห้องนอนมีน้อยห้องนะครับ ไม่นิยมนอนเตียงนะครับ เรือนจะมีใต้ถุนสูง มีเสา ต้นใหญ่จำนวนมากนิยมปลูกบ้านทิศตะวันออกนะครับผมเพราะว่าเป็นแบบฮวงจุ้ยอะไรประมาณนี้เนาะ การประกอบอาหารนะครับ ก็จะ แบบประมาณข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผักบุ้งผักผักอะไรประมาณนี้น้ำพริกนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ เลิศเลิศเลิศ
กูมันกูมา
เยอะภาคกลางเนาะ
อุ้ยตอนนี้
ไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วไม่อะ คนอะไรให้อิสลามอธิบายความรู้
ใช่ใช่ไหมเป็นสอนคนละไหน
อันนี้ก็เป็น
วันนั้น
ในในบุพเพสันนิวาสนะทุกคนที่
ดินเย็นเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมาย จริงสักที ถ้าได้ผู้เป้าดีดีน้องสิรำแก้บนถวาย
ไปไปรีวิวห้องต่อไปกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าบอกเอ้า
ห้องต่อไปเป็นห้องห้อง ทำไมหาสาระได้สาระคะ
คุณช้างค่ะ
ห้องเราใช้
มีความขุดอลูมิเนียมให้กินเนาะ
โอเคไม่น่าใช่ อ๋อรู้แล้วจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของร้านติดมันคือ
อ่า
อ่ะพอยังจบบ้านกันจบบ้านกันเร็ว
ใช่เดี๋ยวเราก็ดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามสักอย่างหนึ่งของนี่
โอเคไป
ครับผม จะเป็นบ้าน ภาคใต้นะ
อ่ะภาคใต้
เอาเราไปดูกันนะครับผมมา let's go baby
ไปเร็ว ไม่อ่านประวัติด้วยนะคะคนนี้
ประวัติอยู่ตรงนี้ครับประวัติอยู่ตรงนี้นะ มามา ต่อบ้านภาคใต้นะครับผม
อ่ะภาคใต้
การชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ เช่น ฝ่ายชายนุ่งสโลงใส่เสื้อคอกลมนิยมใช้ผ้าขาวม้าพาดบ่าฝ่ายหญิงนิยม นุ่งซิ่น หรือผ้าปาเต๊ะนะครับผม ใส่คอกลมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำภาคเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับต้องทอผ้าเป็นลักษณะบ้านเรือนไทยนะครับภาคใต้จะมีลักษณะเด่นคือ เป็นเรือนที่มีตีนเสาเพื่อป้องกันการ ผุกร่อนของเสาไม่ได้รับความชื้นจากพื้นมากๆนะครับเพราะว่าเออมันจะมีแบบ น้ำท่วมอะไรประมาณนี้ครับการการทำอาหารนะครับ ก็จะ ทานข้าวเจ้านะครับ แล้วก็กินอาหารรสจัดแบบรสเผ็ดนะครับแล้วก็มีผักสดประมาณนี้ครับผม
โอเค ไปรีวิวบ้านกัน ไป go go go
ใช่เขาเรียกลำโพงอ๋อนี่ ใช่ เพราะภาคใต้อะเขาเป็นภาคที่แบบฝนตกบ่อยเนาะฝนแดดแต่
มันจะมีความ
เออไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้หน่อย อุ้ยแต่เป็นภาคใต้มันใหญ่แล้วสวยนะ แบบภาคกลาง อันนี้ต้องบอกทุกคนถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะสังเกตได้ว่าภาคใต้เนี่ยเขาจะมีความแบบมีที่มันแบบว่ากันฝนสาด ใช่เออคนคิดเขาคิดได้เก่งไปกัน
ลานอวโล ไม้บรรกะนะคะ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรจำลองขึ้นมาจากประติมากรรมศิลปะราชวงศ์ของประเทศไทยนะคะ งานแกะ